แนะนำ ห้า อันดับมือถือ Vivo ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาใหม่ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับเร่งรัดเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ มือถือ Vivo ที่เอามาแนะนำก็จะมีราคาตั้งแต่ สี่พัน บาทขึ้นไปจนถึง แปดพัน บาท มือถือรุ่นแรกของวันนี้ก็จะเป็น Vivo วาย ศูนย์ สอง จุดเด่นก็คือหน้าจอ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว Android สิบสอง เวอร์ชันใหม่ กล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ไม่รองรับชาร์จเร็ว ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อาจจะไม่ได้มีสเปคภายในโหดเวอร์วังอลังการอะไรมากมาย แต่จุดขายของรุ่นนี้ก็คือมีราคาถูกมากๆ มีหน้าจอค่อนข้างใหญ่ แบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะ เป็นมือถือ Vivo และใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างลื่นเมื่อเทียบกับราคา รุ่นต่อมาก็คือ Vivo วาย สิบหก จุดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอ แอล ซี ดี หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว Android สิบสอง เวอร์ชันใหม่ หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิก กล้องหลังคู่ตัวหลัก สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล มีระบบสแกนลายนิ้วมือรองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ไม่รองรับชาร์จเร็ว ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จุดเด่นก็คือเป็นมือถือรุ่นใหม่ที่มีขนาดหน้าจอค่อนข้างใหญ่ ความจุแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะรองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ให้ฟีเจอร์การใช้งานมาค่อนข้างครบ มีกล้องหลังคู่ และใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างดี สเปคภายในที่ให้มาอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากถ้าเทียบกับรุ่นอื่น หน้าจอความละเอียดค่อนข้างต่ำ Refresh Rate ก็ไม่ได้สูงมาก มีกล้องหลังมาให้แค่ สอง ตัว มีการออกแบบดีไซน์ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย และ ซี พี ยู ที่ใส่มาก็ธรรมดามากๆเลย แต่ใครที่เป็นสาวกของ Vivo หรือชอบมือถือ Vivo มากๆ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการตัดสินใจก็แล้วกัน อันดับที่ สาม ของวันนี้ก็จะเป็น Vivo วาย สองสอง จุดเด่นก็คือหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้าห้า นิ้ว ระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ซี พี ยู แรงขึ้นเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิก กล้องหลังคู่ตัวหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล มีระบบสแกนลายนิ้วมือ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ รองรับการทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี ห้าสี่ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ และมีราคา หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เป็นรุ่นที่ ซี พี ยู แรงขึ้น รองรับการทนละอองน้ำทนละอองฝุ่น แบตเยอะชาร์จเร็ว หน้าจอใหญ่ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ให้ฟีเจอร์การใช้งานมาค่อนข้างครบ และมีกล้องหลังมาให้ความละเอียดสูงมากๆ ใครที่ชอบในจุดเด่น และชอบมือถือของ Vivo อยากได้รุ่นที่มีสเปคค่อนข้างดี ก็ไปจัดตัวนี้มาใช้งานได้เลย ในเรื่องของสเปคภายในอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ถ้าใครที่ชอบ Vivo จริงๆ อยากได้มือถือ Vivo รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาไม่นาน แต่ต้องการสเปคภายในที่ค่อนข้างดีรุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนๆก็ถือว่าใช้งานทั่วไปได้ลื่นขึ้น และเล่นเกมได้ลื่นขึ้นเยอะมากๆเลย อันดับที่ สอง ก็จะเป็น Vivo วาย สองสอง เอช จุดเด่นก็คือหน้าจอ หกจุดห้าห้า นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ Android สิบสอง เวอร์ชันใหม่ เป็น ซี พี ยู รุ่นใหม่อย่าง Snapdragon หกแปดศูนย์ ให้หน่วยความจำภายในมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กล้องหลังคู่ตัวหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล มีระบบสแกนลายนิ้วมือ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ และมีราคาสูงขึ้นเป็น เจ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท สเปคที่ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมก็คือ ซี พี ยู แรงขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้น หน่วยความจำเยอะขึ้น มีการดีไซน์ที่เปลี่ยนไปและมีราคาสูงขึ้นกว่าเดิม ถ้าเทียบกับมือถือหลายๆแบรนด์ในราคาเดียวกัน ก็จะเสียเปรียบในเรื่องของความละเอียดหน้าจอ ในเรื่องของกล้องหลังที่ให้มาแค่ สอง ตัว ระบบชาร์จไม่ได้เร็วมาก ให้ลำโพงมาแค่ตัวเดียว และไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวน แต่ใครที่ชอบมือถือ Vivo ชอบการปรับแต่งภาพในแบบของ Vivo หรือชอบในจุดเด่นบางอย่างของ Vivo รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากับราคา อันดับที่ หนึ่ง หรือว่ารุ่นสุดท้ายก็จะเป็น Vivo วาย สามสิบห้า จุดเด่นก็คือหน้าจอ หกจุดห้าแปด นิ้ว ความละเอียดสูงขึ้นกว่ารุ่นอื่นๆ เป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ Android สิบสอง เวอร์ชันใหม่ ซี พี ยู Snapdragon หกแปดศูนย์ ให้แรมมาเยอะขึ้นเป็น แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ที่โดดเด่นกว่ารุ่นอื่นก็คือกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มีระบบสแกนลายมือ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี ห้าสี่ และมีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รวมถึงชาร์จเร็วมากๆถึง สี่สิบสี่ วัตต์ ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าอยากได้มือถือ Vivo รุ่นใหม่ ที่ให้สเปคภายในมาค่อนข้างดี เน้นการถ่ายภาพการถ่ายเซลฟี่ อยากได้มือถือที่ชาร์จแบตเตอรี่เต็มเร็วมากๆ มีความจุแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะ หน้าจอใหญ่ความละเอียดสูง มีคุณภาพกล้องที่ค่อนข้างดี ไม่ได้ต้องการสเปคโหดเวอร์วังอลังการอะไรมากมาย ขอแค่ใช้งานทั่วไปลื่น เล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆได้ และเป็นมือถือของ Vivo รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากับราคาสำหรับสเปคภายใน ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นก็จะเสียเปรียบในเรื่องของลำโพงที่ให้มาแค่ตัวเดียว ซี พี ยู ไม่ได้แรงมาก และ refresh rate หน้าจอมีมาให้แค่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ใครที่สนใจมือถือ Vivo รุ่นไหนที่เอามาแนะนำ ตามห้างตามศูนย์บริการ มีขายเยอะแยะทั่วประเทศเลย ใครที่ไม่สะดวกจะไปดูตามห้าง เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัย ก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย ผมไม่ได้ขายเอง ผมไม่ได้เป็นเจ้าของร้าน แต่เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยของทุกคน ผมก็จะไปหารวบรวมลิงก์ของร้านค้าที่เชื่อถือได้และขายของแท้ เอามาแปะไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครอยากได้รุ่นไหนก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบหรือว่าถูกใจก็อยากจะขอสักคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยจะดีมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ